สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟครับ RAYONG KOI FOOD ครับ วันนี้ทำคลิปวิดีโอบ่อปลาคาร์ฟสวยๆนะครับ ของพี่ปรีชานะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆได้ร่วมชมกัน ปลากำลังใส่ยานะครับ พอดีพี่แกใช้ตาข่ายกันกระโดดไว้นะครับ ก็จะเห็นเป็นฟองอยู่บ้าง น้ำใสมากครับ ปลาร่วมๆ50ตัวได้ครับ ไซส์ประมาณไซส์5ไซส์6ไซส์7นะครับ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ ตอนนี้พี่ปรีชาให้เกียรติจับตาข่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสายกล้องไปหาพี่ปรีชานะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ปรีชานะครับ วันนี้นำข้าวปลา RYK นะครับ จากระยองมาส่งนะครับ เข้ามาเยี่ยมกันนะครับ ก็ได้ชื่นชมปลาสวยๆก็เช่นเคยครับ ผมก็จะทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆได้ร่วมติดตามนะครับ น้ำใสมากครับ พี่ปรีชาครับระดับน้ำลึกเท่าไหร่ครับพี่
90
อ๋อประมาณเมตรหนึ่งเหรอพี่ ครับ น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่งเลี้ยงปลา50ตัว
เกินฮะน่าจะเกิน
เกิน50ตัวน้ำคาดว่าประมาณกี่ตันพี่50ตันถึงไหมครับ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ กี่ตันได้พี่คร่าวๆอ๋อประมาณ30ตัน
30ได้
แต่เพื่อนๆน้ำใสมากเลยนะ แล้วมีลำธารมาจากตรงนู้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ มีเทคโนโลยีนะครับ ให้เราดูนะครับ
ซุปเปอร์ชาร์จ
Supercharge นะครับ
ปั๊มเป็นปั๊มลม
ครับปั๊มลม supercharge เสร็จแล้วก็ตรงบ่อกรองเนี่ยเป็น drum นะครับ ก็ต้องบอกว่าพี่ปรีชาเป็นที่สุดแล้วครับของ drum เนี่ย สบายใจได้เลยมาที่นี่น้ำใสแน่นอนนะพี่เนาะปลาเกิน50ตัวไซส์5ไซส์6ไซส์7นะครับ มีบางตัวน่าจะเข้าไซส์8ก็มีนะครับ โอกอนนะครับ ตันโจซันเก้ปลาสวยๆหลายตัว สุขภาพปลาแข็งแรงครับ นี่ก็ใส่ยาฆ่าเชื้อจัดการเรื่องของปรสิตกันอยู่นะครับ มีบางส่วนที่มีปลานำเข้าใหม่อะไรต่างๆนะครับ ต้องดูแลกันไปนะครับ คลิปดีๆครับ กับคนรักปลาคาร์ฟพี่ปรีชานะครับ ท่านเจ้าของเทคโนโลยี drum filter นะครับ ผมนำข้าวปลา RYK มาเยี่ยมมาส่งมอบกันก็ทำคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆชมนะครับ ขอบคุณพี่ปรีชามากครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟครับ ขอบคุณครับ